อย่างไรก็ตามนะคะจากนโยบายการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในไทยของหัวหน้าคสช.นั้นทางพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองหัวหน้าคสช.หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและประธานกรรมการนโยบายการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวได้เคยประชุมคณะกรรมการดังกล่าวเพื่อการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมานานนับ10 ปีได้เน้นการบูรณาการการทำงานกับกระทรวงต่างๆให้เป็นไปในแนวทางและหลักการเดียวกันให้ครอบคลุมทุกมิติโดยยึดหลักมนุษยธรรมและเป็นไปตามหลักสากลมีการบูรณาการทำงานให้มีประสิทธิภาพสำหรับการดำเนินการเร่งด่วนในขั้นต้นนั้นนะคะจะเน้นการแก้ไขเรื่องการบังคับใช้แรงงานแรงงานเด็กหรือการดำเนินการใดๆที่นำไปสู่การค้ามนุษย์การทุจริตของเจ้าหน้าที่ตลอดจนนายหน้าต่างๆด้วยค่ะ
คับใช้แรงงาน แรงงานเด็ก หรือการดำเนินการใดๆที่นำไปสู่การค้ามนุษย์ ในเรื่องนี้เราจะดำเนิน การอย่างจริงจังและจะออกกฎออกกติกาที่จะให้ ควบคุมและมีการ ตรวจจับ ได้อย่างถูกต้องและเป็นไปตามหลักสากล สำหรับ การดำเนินการในเรื่องอื่นๆเรา กำลังพิจารณากำหนดมาตรการที่เหมาะสม